โอเคครับ พูดก่อนเดี๋ยวไปแยกย้ายไปทำงาน
ได้ ได้ครับ
ไปเรียกเอ็มอีก
โอเคครับ ดีครับหนึ่งสอง ไป
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ได้ ได้ครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวทำงานก่อน
โอเคครับ ได้ ได้ครับ ครับผม โควิดไหล
แฟนคลับรอสักครู่ที่นักข่าวทำงานก่อนนะคะมันเป็นที่เล็กนะคะ
โอ้ยมือเลยของมัน ได้ ได้ สาม ดี สุดท้าย
ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง โอเค เอา character นั้นปิดหน้ามานิดเดียวปิดหน้ามาปิดหน้ามา โอเคพอเลย นิ่งไว้ก่อนนะ โอ้หนูค่อยๆขยับหน้าพอค่ะนี่ นะปล่อยปากนิดนึงหนึ่งสอง ดี นะ
เสร็จแล้วมองกล้องพี่เอ็มด้วยนะ
มือแค่นี้ ได้ โอเคค่ะได้ปิดหน้าหาพี่นิดเดียวปิดหน้าหากล้องนิดนึงพอนี่ มือนะมืออย่าโอเคค่ะ
โอ้ยโทษโทษโทษโอ้ยโอ้ยเห็นไหมเห็นไหม เสามันบังพอดี
ปิดไหล่นิดเดียวปิดไหล่นิดนึงพอค่ะนิ่งเลย ค่ะ
มองกล้องพี่เอ็ม โอเค
แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเลยแต่ว่า
จำกัด โอ้จำกัด กำจัดเหรอ ดี
เขาไม่ได้เป็นพระเอก
ใครประกาศ ไม่ขออนุญาตเลยนะเดี๋ยวฟ้อง ทรัพย์สินจัดการ
ถ่ายยัง มันบันทึก
ดีครับน้องเต้ยครับก็ วันนี้แฟนๆคงจะอยากถามว่าถ้าเกิดว่า จะโกนหรือจะผอมดีนะผอมดีกว่าครับ ผอมร่างกายของเรา ขอที่ไหนครับ ยินดีกับท่านผู้ชมที่ทายถูกด้วยนะครับแหม สุดยอดจริง
ถ้าได้สี่ค่ะก็ชอบค่ะ
ขอตรงนี้ครับเฮ้ย ตกใจที่ท่า
อย่าเพิ่งไปไหนนะ
มา โอเคไหมโอเคไหมโอเคครับ
ขอยืนตรงกลางได้ปะ
8 7
น่ารักน่ารักอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราเล่นกัน ก็แรกๆเรา น้องแซวไปมาแบบ ก็ เล่นแบบ ใช่แล้วก็ คือถ้าแบบ คือตอน action โดย ของแพทเป็นยังไง เด็กผู้ชายเนี่ย
เชื่อ พูดถึงอะไร เรายังไม่เคยรู้จักกันเลยพี่โป๊ป
ญาตินะอะไรเพราะว่า โอ้ตอนนี้ต้องเล่น ที่แล้วเนี่ย ใช่ก็ คงเป็นเพราะว่าเราเล่นกันสมจริงไง เล่นกันสมจริงสมจังเป็นอย่าง แต่ว่า ก็ทยอย แต่อย่าเล่นถึงพี่เลยค่ะ ใช่ว่า ก็ ไปเรื่อยๆมากกว่า ตอนนี้เวลานอนยัง เอาเวลาไหน ใช่ไงก็ขอฝากละครเรื่องสืบสวนรักนะคะเป็นการ ครั้งใหญ่แล้วก็ อยากให้
แล้วก็ทำเป็นเก๊กยังไง ไปไหนก็ไปแต่แจ๊กกะลีน
อยากเข้าไปจริงๆ เข้าไปเล่น เราเป็น
ตาเนี้ย
แย่แล้ว
ทำไม
ลอก
อ๋อ
ด้วยเปลี่ยนเนี่ย 300
เต็มเต็มเลยป่ะจ๊ะ
ตาในนี้ได้เลย
พี่ตาในรถมีแก้วไหม
จ้ะ แก้วไม่มีมีแต่ขวด อ๋อมีไปดิมี อยู่ตรงกลางอ่ะ
อ๋อ
เออ
พี่กุ้งหล่อเนาะ เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าแบบ
ไม่
หล่อ
แก่เลย อะไรนะ
หน้าหา
พี่อ่ำก็ดูหล่อ
ฉันชอบพี่อ่ำมาก
ทำไมมานั่ง
ก้อยเอามาขอ
ตกมาก